สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ มาพบกับช่องสาวบุญ Channel นะคะ มื้อนี้เฮาได้ลาบซี้นค่ะ ลาบงัวดิบๆมา อันได้ลาบงัวพี่น้อง อันกายวันศีลก็เลยได้งัวมาซิมเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด คันกินเฮาวันศีลนี่เขาเจ้าสิบ่ฆ่าสัตว์นะคะ มันจะบ่ได้เนื้อสดเขาจะเขาเจ้าว่าเนื้อเย็นเนื้อเย็นก็คือเพิ่นเอาไปแช่ตู้เย็นไว้น่ะนะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นเนื้อเย็นเนาะ อ่าเดี๋ยวซิมให้เบิ่งแซ่บแซ่บใส่บีขมๆเพียขมๆมึงเนี่ย อืม แซ่บค่ะ อืมขมใจบ่เอาเรื่อง อืมกินกินกินลาบดิบมันต้องกัดบักพริกอ่อนใส่น้ำ อืม แซ่บหลาย ผักกระปุกเอาเองเลยนี่ค่ะ นี่ อืม อืม มื้อนี้ก็พอดียามเที่ยงเนาะ เฮ้ยกับข้าวกิน อืมแซ่บค่ะแซ่บ อืมอีกคำหนึ่ง อืม อัน ลาบงัวเฮาเนาะค่ะ อันคันแบบว่าในร้านอาหารน่ะมันแดงๆน่ะเขาเจ้าสิลาบซะก่อน ลาบแล้วเอาเลือดเทลงนำก้นนะคะ มันสิได้สีแดงสูดสาดลาบนี่ก็มีลาบหลายประเภทเด้ ลาบยโสลาบสารคาม แล้วแต่ว่าไผสิมักแบบใด อันนี้ญาติแม่นลาบมุกดาหารอยู่เด้อค่ะเพราะว่าเฮ็ดอยู่มุกดาหารน่ะนะ ลาบมุกดาหาร อ่ะมีแจ่วบ่แจ่วเพียก็เลย อืมอืม อืม คันแม่นว่า ได้จุตอนใหญ่ๆนี่ มากินกับแจ่วนี่มันสิแซ่บอืม ค่ะมา อืม ขมอีหลี ขมกับขมแซ่บ บ่ได้ขมมันขี้ร้ายเด้นะ อืมเอาไปพริกใส่อีกหน่อยนึง อืมโอ้ครับ ลาบสะเดิดอืม อืม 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 ไม่ใช่แต่แนวแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้อืม แม่ ไปแต่สดเลือดก็ยังไง อืม เฮากินผักกลับเด้อค่ะอืม ยังแซ่บ อันบรรยากาศยามเที่ยงเนาะวุ่นวาย มันว่างแล้วแจ้งเกิดอยากรบกวนยังไงแต่ว่าบ่เป็นหยังบ่ได้รบกวนการกินนะค่ะอืม อืม เป็นแต่ถ้าเล็บแดงมากินลาบแดงเนาะปากแดงเล็บแดงตาสิแซ่บกระดอกกระเดีย อืมอืม อืมผักผัก ผักอืม อืม อืม แซ่บแซ่บ กรรมวิธีทำเฮา เดี๋ยวสิแล้วบุญสิลงให้เบิ่งแล้วค่ะ สูตรไปสูตรมัน อืม